สวัสดีค่ะ พบเจอกับแอนสาวอุดรในต่างแดนใดอีกคือเก่าเหมือนเดิมนะคะ วันนี้แอนเพิ่งเข้ามาเริ่มงานนะคะ เรามาดูการขายอาหารตามสั่งของเราเป็นยังไงค่ะ ตอนนี้เราพักเบรกให้หลานชาย ลูกชายสุดที่รักไปกินข้าวนะคะ เดี๋ยวเรามาลุยงานกันต่อกับกุ๊กของเรากันค่ะ เดี๋ยวลุยกันนะคะ โอ้ย Ja. ฮะ Neon Thai กรบให้ Varsågod. Ja, den. Tack. Ha det så bra. Hej då. Hej, hej, hej. Så. Varsågod. Nej, här. Hej. Har du beställt? Ja. Så.
Tack. <laughs> Tack så mycket. Ha det så bra. Hej, hej. ไก่เสียบไม้ของเราค่ะ ผัดขี้เมาค่ะ ผัดขี้เมาเนื้อยั่วๆ ค่ะ ตามติดมาด้วยไก่เสียบไม้เหมือนเดิมค่ะ Hej, spela maträtter. Varsågod.
Tack så mycket.
Tack själv. Ha det så bra. Hej då. Så, varsågod. Så, tack, tack. Ha det så bra. Hej då. Hej. ผ่านไปอีกยกหนึ่งแล้วนะคะ เข้ามาปั๊บปั๊บแบบโดนรุมปั๊บปั๊บเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อกันอีกสักพักหนึ่งนะ เขาโดนรุมชนิดไม่มีเวลาทักทายเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาลุยกันต่อนะคะ มีอีกยกใหญ่ๆ เลยค่ะ นี่นะคะเพื่อนๆ เส้นที่เราแช่น้ำที่แอนว่านะคะ อันนี้คือเส้นหมี่นะคะ อันนี้คือเส้นผัดไทยค่ะ เดี๋ยวแอนจะมาเอาขึ้นให้เพื่อนๆ ดูนะคะ ว่าอันที่เราไม่ได้เอาขึ้นจากน้ำแอนทำยังไงนะคะ มาดูกันค่ะ นี่นะคะ เทเส้นลงแบบนี้แล้วเราก็ล้างเลยนะคะเพื่อนๆ อันนี้เราแช่ประมาณ 15 นาทีนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าทำไมต้องล้างแบบนี้ ล้างน้ำเมือกของเขาออกนะ เวลาเราเอาไปผัด เขาจะได้ออกมาสวยค่ะ เราก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ล้างให้ดีเลยนะคะ เห็นไหม เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ เราก็พักให้น้ำเขาสะเด็ดไว้กันแบบนี้นะคะ 5 20 22. Så. Skiv. Skiv. Så. Vill ni ha kvitto på den? Så. Tack själv. Ha det så bra. Hej, hej. Ska du betala dem den? Så, 47. Oj. No. Ja. Ja. Precis. บ่หกเนื้อ Så där. Tack, tack. Ha det så bra. Hej då. Hej. บ่หกเนื้อ ทอดสามกษัตริย์ค่ะ มีปอเปี๊ยะผัก มีไก่ แล้วก็ไก่เสียบไม้ค่ะ เป็นอีกเมนูหนึ่งที่ขายดิบขายดีนะคะ รวมฮิตทอดของเราค่ะ หมู่เจ้าค่ะ เขาจะออกง่ายเลยนะคะ เขาสิบ่ติดกันนะคะ เห็นไหม น้ำมันเราต้องร้อนได้ที่ด้วยนะคะ เห็นไหม บ่ติดค่ะ คุยลุยขี้ลี่ออกเลยนะคะ เหมือนเดิมค่ะ เดินทางมาถึงโค้งสุดท้ายเหมือนเดิมแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้เหมือนเดิมค่ะ แอนฝากเพื่อนๆกดไลค์ Subscribe กดติดตามให้แอนด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปไปสาวอุดรต่อไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเพื่อนๆบ๊ายบายค่ะ